นี่นะ เมื่อก่อนน่ะ ห้องข้างๆป้าเนี่ย มีวิศวกรเขามาอยู่คนหนึ่ง เขาเป็นคนเงียบๆไม่สุงสิงอะไรกับใคร แล้ววันหนึ่งนะเขายืนเหม่อผิวปากอยู่หน้าคอนโด แล้วเขาโดนรถชน คอหัก ตายคาที่เลย แต่ว่านะ เขาไม่รู้นะว่าเขาว่าตายแล้ว เขาก็เลยใช้ชีวิตประจำวันตามปกติเหมือนตอนที่เขามีชีวิตอยู่อะ และต่อมานะ ใครก็แล้วแต่ที่มาอยู่ห้องเขานะ จะเจอเขาทุก2 ทุ่ม เพราะนั่นเป็นเวลาปกติที่เขาใช้ชีวิตอยู่
2 ทุ่ม อะไรอีกอะป้า
ก็คือว่าที่เราบอกจะใช้เวลาสลับกับเขาอะป้าว่ามันไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ยังไงป้า
ที่ว่าไม่ใช่อะเพราะเขาไม่ได้ทำงานกลางวัน
หืม นั่นหมายความว่า เสียงประตูแรกที่ผมได้ยินน่ะ คือเขาไม่ได้กลับบ้านครับ เขาออกมาจากห้องนอน เสียงที่เขาปิ้งแซนด์วิชตอนเย็น คือเขากำลังกินตอนเช้าครับ และสิ่งที่ผมเข้าใจมาตลอดว่าเขาอาบน้ำเพื่อจะเข้ามานอนเนี่ย เขาอาบน้ำเพื่อออกไปทำงานครับ และสิ่งที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ แล้วเขากลับมากี่โมงครับป้า
ก็6 โมงจ้ะ